ผมกั๊ก KP วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 65 นะครับ เราพามาดูงานเสาเอ็นทับหลังกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ทำไมผมถึงเน้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก กำแพงนะครับ จะอยู่ได้ด้วยเสาเอ็นและทับหลัง และเสาโครงสร้าง ถ้าไม่มีผนังจะสั่นคลอนกระพือนะครับ เหมือนในข่าวที่เป็นบางเจ้าเขาก็ใส่เหล็กเส้นเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเหล็กจะอยู่ได้ด้วยก็เมื่อการมัดเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเหล็กเส้นเดียวการรับน้ำหนักแรงดึงแรงเฉือนมันก็จะได้น้อยนะครับอันนี้เป็นทับหลังส่วนที่ต้องรับน้ำหนัก เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ 15 เซน ถ้าไม่มีผนังจะสั่นคลอนแบบนี้ เนื่องจากไม่มีกระดูกหรือว่าตัวยึดกับผนังนะครับ
ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน KP การยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์ Brembo พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ